สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ค่ำคืนนี้ผมอยากจะเม้าท์มอยในเรื่องของ Binance นิดนึงหลังจากที่เมื่อวานมีข่าวออกมาว่าเขาแบนในประเทศมาเลเซียเรียบร้อยแล้ว ตามหัวข้อข่าวนี้นะครับ ได้มาจากสยามบล็อกเชนบอกว่า Binance ถูกแบนในมาเลเซีย ถูกสั่งให้ปิดการดำเนินงานภายใน 14 วัน โหนี่เด้งฟ้าผ่าเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนสมาชิกเมื่อวานก็เขียนเข้ามาบอกจริงไหมเนี่ย ที่มาเลเซียเขาแบน Binance แล้วเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องจริงนะครับ มีข่าวเป็นทุกภาษาเลยออกมาเนี่ยเขาบอก Malaysia takes aim at Binance chief executive as global crackdown escalates นะมาเลเซียตอนนี้กำลังเพ่งเล็งคุณ CZ อยู่หลังจากที่ทั่วโลกตอนนี้เขายังไง แบนในเรื่องของ Binance กลตของมาเลเซียนะครับออกมาบอกว่าเขากำลังจะ take action against Binance นะครับก็คือว่า พูดง่ายๆว่า ดับไฟ Binance อ่ะดับเทียน Binance อ่ะนะแล้วก็ไม่ให้ Binance.com หรือ Mobile App ในมาเลเซีย ใช้หลังจากวันที่ 8 สิงหาคือภายในวันที่พอ 8 สิงหาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้ละ Binance.com แล้วก็ Mobile App ของ Binance มาเลเซียทางการของมาเลเซียเขาก็ออกมาเตือนนักลงทุน บอกว่าห้ามใช้แพลตฟอร์มของ Binance ผมเข้าไปอ่านใน Reddit นะ มีคนมาเลเซียมาโพสต์เยอะเลย บอกว่าเขาห้ามมาเป็นปีแล้ว แล้วก็คนมาเลก็มีการเตรียมตัวในเรื่องนี้แล้วพอสมควรนะครับ คือเรื่องแบบนี้มัน เกิดขึ้นได้ กับหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นแล้ว และอีกหลาย ๆ ประเทศที่ตอนนี้ในเนเธอร์แลนด์ อิตาลี เยอรมนีเนี่ยนะเขาก็แบนในเรื่องของสมมุติว่าใช้ Binance.com เนี่ยนะ จะไม่ให้เทรด option ไม่ให้เทรด future และก็ในเรื่องของ P2P ก็ห้าม และบางเหรียญก็ถูกตัดออกไป เพราะนั้นการแบนมันก็จะมี <clears throat> หลายเลเวลนะ บางประเทศนี่คือแบนเลยห้ามใช้ Binance.com บางประเทศอาจจะมีให้ใช้ Binance.us แล้วก็ฟังก์ชันมันก็ถูกตัดไปเพียบเลยนะฮะ เขาก็ออกมาเตือนนะ บอกว่าภายในกี่วันกี่วันนะ แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน บางประเทศ 90 วัน บางประเทศ 180 วัน อย่างในสหรัฐอเมริกาให้เวลา 1 ปีนะในการที่โอนทุกอย่างออกนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆหลายคนแบบตกใจทำยังไงนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลย ถ้าคุณตกใจนะโอนไป Cold Wallet ก่อนนะหรือถ้ามี Trust Wallet ก็โอนไป Trust Wallet โอนไปที่ MetaMask ก่อน แล้วก็ หรือเปลี่ยน Exchange นะ Exchange มันเยอะนะ เพื่อนสมาชิกในช่องนี้ดูจากหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปปลาวสบายดีนะครับ พม่าเอยกัมพูชาเอยเนี่ยนะผมว่าในอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆนะนี่มาเลเซียใกล้บ้านเรายังโดนมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะอย่างที่ผมบอกอะโอนเข้าไป MetaMask ก่อน โอนเปลี่ยน Exchange เข้าไป Trust Wallet หรือในอนาคตก็ใช้ในเรื่องของ VPN ใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของ VPN นะครับ ลอง Google แล้วเข้าไปศึกษาดูว่ามีบริษัทไหนที่มันน่าใช้อ่านรีวิวให้ดี เพราะ VPN มันมีเป็นร้อยบริษัทเลยที่ให้บริการ บางบริษัทให้ connection ที่เร็ว บางบริษัทให้ประเทศเลือกที่เยอะนะครับ บางบริษัทสำคัญที่สุดนะ คืออยากจะให้เลือก VPN ที่มันมี auto disconnect auto disconnect คือสมมุติว่าผมอยากให้เขาเห็นว่าผมล็อกอินจากแอฟริกา ถ้าเกิดไอ้ VPN นั้นเนี่ยมันถูกตัดไปเนี่ย ผมต้องการ log out เลย ผมไม่ต้องการให้แบบหลุดแอฟริกาแล้วมาอยู่ อ้าว ตายนี่ไม่ได้อยู่แอฟริกานี่นะฮะ อาจจะงงนะ แต่พอศึกษาแล้วคุณจะเข้าใจนะ เลือกในที่มันมี auto disconnect นะครับ เนี่ย และอย่างในประเทศ <coughs> สิงคโปร์เนี่ยนะ มันมี exchange crypto exchange ในญี่ปุ่นนะต้องการจะขออนุญาตในสิงคโปร์ ตอนนี้เขาก็นะกลตของสิงคโปร์บอกได้ให้ใบอนุญาตแต่จะต้องเอาเหรียญออก 29 เหรียญ29 เหรียญเพื่อนๆดูดินะฮะโอโมเนโลก็โดนนะเนี่ยสเตล่าลูเมนก็โดนนะครับ คือในมันก็แปลกนะเพื่อนๆ ในแต่ละประเทศเนี่ยกลตยอมให้เหรียญนี้เข้านะประเทศนี้ไม่ยอมให้เหรียญนี้เข้า เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา ส่วนในเรื่อง Binance เนี่ยผมว่าตอนนี้เริ่มแล้วนะมาเลก็โดนแล้วสหรัฐอเมริกาโดนแล้วสหรัฐอเมริกาผมเคยเรียนแล้วนะเขาให้เวลานานมากๆนะในการโอนเหรียญออกจริงๆเขาออกมาบอกว่าวันที่ 31 ธันวาคมปี 2020 ถ้าไม่เอาเหรียญออกเนี่ยไม่รับประกันนะแต่จริงๆแล้วคนก็ยังเอาเหรียญโอนออกได้ใครที่ stake ไว้อะไรไว้เนี่ยก็โอนออกได้เหมือนเดิมนะฮะเพราะอาจจะมีเพื่อนสมาชิกที่แบบไม่รู้อะไม่สบายกักตัวอยู่หรือว่าอยู่โรงพยาบาลสนามหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นห่วงอะใช่ไหมในอนาคตเราไม่รู้เพราะฉะนั้นมันให้โอนออกเพียงแต่ว่าเวลาคุณเข้าไปเทรดใหม่เนี่ยมันจะบอกว่าไม่ให้เทรดเพราะคุณอยู่ใน jurisdiction อยู่ในขอบเขตของประเทศนี้ภายใต้อำนาจของประเทศนี้เขาไม่ให้ใช้นะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเพื่อนๆคนในมาเลเซียเนี่ยถ้าเราเข้าไปอ่านเขาก็ชิลๆกันไม่ได้ worry อะไรข่าวออกมาน่ากลัวกว่านะฮะอีกข่าวหนึ่งของวันนี้นะเพื่อนๆเกี่ยวกับกฎหมายภาษีนะผมว่าเดือนหน้าเตรียมตัวที่จะได้ยินข่าวนี้เยอะเนี่ยเริ่มออกมาเป็นดอกเห็ดแล้วเขาบอก cryptocurrency industry fears big tax hit in infrastructure bill คือในสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังมีการร่างกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศคร่าวๆคือมันจะต้องใช้เงินเยอะเป็นล้านล้านเหรียญสหรัฐแล้วเขากะว่าจะบีบเงินคือทุกครั้งที่มีการร่างกฎหมายพวกนี้นะเขาก็จะต้องออกมาดูว่าเอาแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาอัดฉีดเนี่ยแผนการที่จะมาอัดฉีดโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาประเทศเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้มันยังแบบลอยๆเป็นบิลที่อาจจะมีการเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะแต่ผมดูแล้วก็มีความน่ากลัวนิดนึงมันอาจจะออกมาเป็น FUD ในอนาคตให้เราเห็นว่าโหสหรัฐอเมริกาตอนนี้บีบนะจะบีบในเรื่องของคนที่ทำพวกสายขุดนะครับพวก Node Operator รวมไปถึง คนที่ถือ wallet นะ hardware wallet ด้วยจะต้องทำ KYC กับ hardware wallet ซึ่ง มันเป็นข่าวลือออกมานะเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่ามันมีความ ในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้ไหมนะครับ ในการที่จะ KYC ทุกอย่าง นะฮะ ก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะฮะ แต่ว่าให้เพื่อนๆเตรียมตัวว่า FUD เนี่ยมันกำลังจะออกมาอาจจะทำให้พวก เหมืองขุดคริปโตในสหรัฐอเมริกา มีผลกระทบหรือเปล่า เพราะหลายคนกลัวในเรื่องของภาษี รวมไปถึงข่าวลือที่รัฐบาลออกมาบอกว่า เขาต้องการรู้ transaction หมดอะนะ incoming outgoing จากทั้งใน wallet จากทั้งใน exchange ทั้ง offshore ทั้งในประเทศ มันยังไม่ออกมาเคลียร์ว่าเป็นยังไง แต่ลักษณะมันประมาณนั้นอะนะต้องการให้แบบมี เปลี่ยน คำศัพท์ของคำว่า commodity นะเปลี่ยนคำศัพท์ของคำว่า คือขยายความหมายของคำว่า ทรัพย์สินหรือสินทรัพย์นะครับหรือ security นะครับ ว่าคำว่า security มันควรจะหมายความว่าอะไรบ้างตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูให้ดี เขาจะคือจะหาเงินมาอัดฉีดในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานประเทศอะเพื่อนๆเตรียมตัวไว้ให้ดี เพื่อนสมาชิกหลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่า Cardano เป็นไงบ้างนะครับ Cardano ก็ ผมก็จับตาดู ทุกเช้าเลยนะ ที่คุณชาลฮอสกินสันแกไม่ว่าจะแกทวีตหรือแกจะ ออกมาพูดใน YouTube วิดีโอนะครับ ก็รออยู่นะว่าเมื่อไหร่ โปรเจกต์แกจะ launch สักทีนะครับ มีแบบ smart contract มาให้เราเห็นเนี่ยจริงๆนะในเรื่องของอัปเดตเนี่ยผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ สิ่งที่ผมเห็นแบบมีความคืบหน้าก็จะเป็นในเรื่องของทวีปแอฟริกาเพื่อนๆ อย่างเอธิโอเปียอย่างเงี้ย ที่ทาง กระทรวงสาธารณการเขาแบบ ออกข่าวบ่อยมากอะ Cardano กับกระทรวงสาธารณการในเอธิโอเปียจะมาใช้บล็อกเชนของ Cardano ในการ เก็บข้อมูลเกรดนักเรียนนักศึกษาอาจารย์นะครับ เพราะว่า ระบบ บัญชีกลางของที่นั่นเนี่ยมันเละเทะมากๆนะครับ อาจารย์ที่อยู่ในชนบทก็ไม่สามารถที่จะ เก็บข้อมูลส่งให้กระทรวงสาธารณการได้อย่าง เต็มรูปแบบนะเพราะฉะนั้น การที่เขาเก็บเกรดได้นะเก็บดูว่าเด็กคนนี้เก่งไบโอเคมีฟิสิกส์เด็กคนนี้อ่อนอังกฤษเด็กคนนี้อ่อนประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนะข้อมูลที่เก็บไว้ตรงนี้มันจะ ทำให้ แยกแขนงได้ว่าเด็กควรจะไปซ้ายหรือขวาจะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ซึ่งประเทศเขามันไม่มีนะฮะ แล้วก็อย่างสมมติเด็กคนนี้อาจจะเรียนเก่งในวิชาประวัติศาสตร์นะครับทั้งชนในท้องถิ่นเนี้ยอาจารย์ เด็กทุกคนที่เข้าไปสอบ ข้อสอบของภาครัฐเนี่ยนะได้คะแนน A ทั้งหมดเลยเนี่ยนะได้คะแนน D หมดเนี่ยเขาก็จะดูว่าเอ๊ะอาจารย์นี้มีวิธียังไงในการสอนนะครับ ข้อมูลมันก็จะถูกส่งไปในบล็อกเชนว่าเทคนิคในการสอนแบบฝึกหัดที่ให้ลูกศิษย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะเอาแบบฝึกหัดเนี่ยไปใช้กับท้องถิ่นทุรกันดารอื่นที่ นักเรียนอ่อนในเรื่องของประวัติศาสตร์นะเช่นกันกับนะวิชาอื่นๆ มันก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองแล้วมันเห็นผลแล้วมันมีประโยชน์กับมนุษยชาติจริงๆนะฮะส่วนในเรื่องของ ไอ้ mobile connectivity เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่มันเป็นออกข่าวมานะ มันอาจจะมีการทำอะไรหลังไมค์อยู่หรือเปล่านะ แต่ในเรื่องของ education ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยผมเห็นก็ออกข่าวบ่อยเหลือเกินระหว่างเอธิโอเปียกับคาร์ดาโนนะผมก็จับตามองอยู่ ก็จะได้รู้ว่า อนาคตมัน ยังไงนะฮะ คือมันเป็นหนึ่งในเหรียญที่ผมถือยาวอ่ะเพื่อนๆ ผมไม่สนใจอะไรเท่าไหร่ แต่อยากเห็นโปรเจกต์นะอยากเห็นการใช้งานจริง อยากเห็น smart contract อะนะเพื่อนๆ เหมือนกับเพื่อนๆ หลายคนที่รออยู่นะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอแค่นี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันใหม่ ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่น่ากลัว ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะ หลายคนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน บางคนบอกตอนนี้ที่บ้านติด บางคนบอกลุ้นอยู่ว่าติดหรือเปล่า บางคนบอกลูกติดบ้างอะไรบ้างนะครับ น่าเห็นใจมากๆเลย คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อนๆ ใครที่ได้ฉีดแล้ว ฉีดอะไร มีอาการยังไงเนี่ยนะครับ แบ่งปันข้อมูลกันมาเผื่อว่า นะเพื่อนสมาชิกจะได้ทำใจได้เตรียมนะบางคนทำงานจะได้ลางานให้ถูกเลยนะว่าฉีดแล้วอาการเป็นยังไงปวดตรงไหน ควรจะระวังเรื่องอะไรมีเทคนิคอะไรในที่จะให้ได้ฉีดกันนะเพื่อนๆ เอาละ การ์ดอย่าตกนะเพื่อนๆ ทั้งในเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิต และในเรื่องของการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี DuuTorPai ครับผม